พอดีตกสลากวันนี้ครับ
เพื่อนทักตัวนะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
โอเค
ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องดูให้ดีเลยนะ
ต้องดูให้ดี
ต้องดูให้ดีเลยนะเดี๋ยวพวกถอน พร้อมอะไรไปไปหน้างานนะ
เหรอ ใจ ไปดิ เอก
เชียงราย
โอเคครับเจอกันคืนนี้
ลงมา
ฝากงานคืนนี้
ลงมาดิเอาอย่างขึ้นมาเลย
ฝากด้วยนะครับฝากงานคืนนี้ด้วยนะครับเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นงานงานเออแขวงมาอย่างไร เป็นงาน
ฤดูหนาวกาชาด
กาชาดของทางเชียงรายนะครับซึ่งวันนี้โอ้พี่น้องเชียงรายน่าจะมาเยอะมากๆเลยนะครับฝากด้วยนะครับผม
ถือว่าเป็น เวทีที่ใหญ่มากวันนี้เห็นเห็นที่พี่ๆศิลปินหลายๆท่านทั้งพี่โจอี้หลายๆคนมาที่เวทีแห่งนี้นะครับก็มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายพะเยาอุตรดิตถ์บ้านใกล้เรือนเคียงมามาพบเจอกันได้ครับกับลุงและปาย
อุดรอุดรบ้านใกล้เคียงอุดร
บินมาครับอุดรบินมาเถอะ
นี่ครับเราเซ็นป้าย
เดี๋ยวเองก็เป็นอย่างนี้
หน้างานนะครับก็ฝากพี่น้องอยู่ใน stream live ด้วยนะครับถ้าไม่ได้ว่างมาหาพวกเราหรืออยู่ไกลก็ ทาง stream live ก็ยังยังยังดูได้นะครับฝากด้วยนะครับ
ผมแล้วพบกันในค่ำคืนนี้ครับกับ
ครับ
งาน พ่อขุนเมงราย
พ่อขุนเมงราย
เมงราย
เมงใช่ไหม
เมงราย
เมงรายใช่ ชาติเชียงราย
พ่อขุนเมงรายและงานกาชาดที่จังหวัดเชียงราย
แล้วพบกัน
เชียง ครับ เย้
<laughs>